เช้าเช้ากาแฟของเราที่นี่นะครับ นอกจากกาแฟแล้ว ผมจะผสมไอ้ตัวนี้ไปด้วยครับ น้ำส้มสายชูจากผลไม้ หรือว่าเรียกกันว่าไวนิก้า ไอ้ตัวนี้เป็น น้ำส้มผลไม้ที่ผลิตเองของวิสาหกิจชุมชนนะครับ เป็นน้ำส้มจากมะไฟกานะครับ ผมจะเติมในกาแฟทุกเช้านะครับ วันละประมาณหนึ่งช้อนชา จะช่วยให้รสชาติของกาแฟนี้ อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่สำคัญดีต่อสุขภาพ สัมสัมผัสกับกลิ่นของมะไฟกา มะไฟป่าได้เลยครับ